สินสอดคืออะไร สินสอดคือทรัพย์สินที่ฝ่ายชายมอบให้แก่ฝ่ายหญิง หรือครอบครัวฝ่ายหญิงในการแต่งงาน โดยสินสอดอาจจะอยู่ในรูปแบบของเงิน ทอง ที่ดิน ทรัพย์สินอื่น ๆ หรืออาจเป็นของมีค่าที่มีความหมายทางจิตใจก็ได้ สินสอดเป็นประเพณีที่พบได้ทั่วโลก โดยอาจแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น ความแตกต่างระหว่างสินสอดและทองหมั้น สินสอดคือของที่วางในงานแต่งงาน เป็นของมีค่าที่ฝ่ายเจ้าบ่าวเป็นฝ่ายมอบให้กับผู้ใหญ่ของทางฝ่ายเจ้าสาว โดยต้องมีการตกลงกันอย่างชัดเจนก่อนวันแต่งงาน ทองหมั้นเป็นของที่มอบให้แก่ตัวของเจ้าสาว เสมือนเครื่องยืนยันหรือคำสัญญาว่าจะแต่งงานด้วย ไอเดียสินสอดยุคใหม่ 1. แหวนเพชร คือสินสอดที่รับความนิยมอย่างมาก เพราะมีความสวยงามและมีมูลค่าสูง ไม่เสี่ยงต่อราคาตก 2. ทองคำ เป็นของที่มีมูลค่าสูงและราคาไม่ตก ทองคำเป็นสินสอดที่นิยมกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีคุณค่าทางการเงิน ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าคงที่ และสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่าย ความคงทน ทองคำเป็นโลหะที่มีความคงทน ไม่เสื่อมสภาพง่าย จึงสามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน และสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ความมีคุณค่า ทองคำถือเป็นโลหะที่มีคุณค่าทางจิตใจ สื่อถึงความรักและความผูกพันระหว่างคู่บ่าวสาว 3. เครื่องประดับ นอกจากแหวนเพชรและทองคำแล้ว ยังมีเครื่องประดับอื่นๆ อีกเช่น เครื่องประดับจากอัญมณี นาฬิกา และอื่นๆ 4. เงินสด เงินสดเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการวางสินสอด เนื่องจากสิ่งสำคัญของการวางสินสอด คือการวางของมีค่า เพื่อเป็นความมั่นคงให้กับคู่ชีวิตนั่นเอง 5. ที่ดิน โฉนดที่ดินคือทรัพย์สินที่มีค่าอีกอย่างหนึ่งที่นิยมนำไปเป็นสินสอด เพราะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าหลากหลายนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเป็นทรัพย์สินตั้งต้น เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคู่บ่าวสาว หรือจะใช้เพื่อการต่อยอดธุรกิจในอนาคต หากลูกค้าท่านใดสนใจแหวนคู่ แหวนหมั้น เพื่อใช้ในงานพิธีหรืองานแต่งงาน สามารถติดต่อทาง Brilliant Jewelry ได้ตามช่องทางนี้นะคะ Facebook Brilliant Jewelry Diamond TikTok Brilliant Diamond 89 Line Official @BLJ Thailand Instagram Brilliant_jewelry_diamond
Brilliance Jewelry.